มัจจุราชสีน้ำผึ้งเป็นผลงานการกำกับของคุณพันเทพอัตไกวันวที หนังเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤษภาคม ปี 2525 ที่โรงหนังรามา แอมบาสเดอร์ แล้วก็ดาด้า 43 ปีที่แล้วนะครับนางเอกคนนี้ครับคุณมนฤดียมาภัย ส่วนผู้ชายก็คือพระรองของเรื่องคุณมนตรีเจนอักษร ส่วนพระเอกก็จะเป็นคุณพิสารอัครเสรณี หนังค่อนข้างจะดูเศร้าๆนะครับสำหรับเรื่องนี้แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องหนังนะครับ ผมจะพามาดู location ที่เขาไปถ่ายทำนี่คือเขื่อนภูมิพลอยู่ที่จังหวัดตาก หนังเขาก็ให้สองคนนี้แหละครับขึ้นไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพล เป็นเพื่อนกันครับแต่ว่ามาปรับทุกข์กัน เรื่องที่คุณมรดีนั้นต้อง จำใจแต่งงานกับคุณพิสารในเรื่องนี้นะครับ นานๆนะครับจะเห็นหนังขึ้นไปถ่ายทำบนเขื่อนภูมิพลนะครับ แล้วก็ เดินไป บนสันเขื่อนอย่างนี้แหละครับสุดสันเขื่อนเกือบสุดนะครับ แล้วก็เดิน กลับมา คุยกันนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ พบว่าถ่ายที่เขื่อนภูมิพล อยู่ที่จังหวัดตาก วันนี้ก็เลยนำมาฝากนะครับเพื่อว่า คนจังหวัดตาก อยากจะเห็น สภาพเขาเรียกว่าหน้าตาของเขื่อนภูมิพลเมื่อ 43 ปีที่แล้ว จริงๆพูดไปก็ปัจจุบันก็เหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่าตัวเขื่อนนั้น เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับยิ่งข้างล่างด้วยแล้วนะครับก็ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะกี่ปีก็จะเป็นในลักษณะนี้แหละครับสำหรับ เรื่องเขื่อน หนังที่ไปถ่ายทำบนสันเขื่อนแบบนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าบางทีบทของหนังนี่มันจะไม่เกี่ยวข้องกัน มาแล้วครับพระเอกของเรื่อง ขับรถขึ้นมาบนสันเขื่อนมากับ สมัยแต่ก่อนก็ต้องเรียกว่าเป็น นางร้ายนางร้ายนั่นแหละครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่านางร้ายของเรื่องนี้จะเป็นใคร มากับพระเอกเขาเรียกว่าตัวอิจฉา เหมือนที่ไม่เรียกนางร้ายนะครับเรียกตัวอิจฉา นี่คุณมนตรีเจนอักษรก็ใจดีสู้เสือครับเป็นเพื่อนกัน คุณทิติมาสังฆพิทักษ์ครับเดินขึ้นมา พร้อมกับคุณพิสารอัครเสรณี มายืนคุยกัน จริงๆนั้นในเรื่องนี้ คุณพิสารที่สงสัยแต่หาเหตุที่จะ มาพบไม่ได้ ก็เลยบังเอิญนะครับว่า มีจดหมาย ส่งถึงคุณ มนฤดี ก็เลย เห็นว่า กลัวจะเป็นเรื่องด่วน แล้วก็นำมาให้ นี่ครับบอก คุณทิติมา คุณทิติมาก็จะ หยิบจดหมายให้นะครับอยู่ที่รถ นี่ครับ จริงๆนะครับ คนที่ดูหนังนี่ดูออกนะครับว่าคุณพิสารนี่ หึงเขานะครับอยากจะดูว่า มาพบเพื่อนเก่าแล้วจะเป็นอย่างไรก็เลย หาเหตุที่จะ มาจับตาดู คนที่ดูหนังนี่เรื่องนี้ก็จะคล้ายๆเป็นหนังที่ ทำให้ เกลียดคุณพิสารในยุคในตอนแรกๆของหนังนะครับ คุณมนฤดีก็เหลี่ยมนะครับได้จดหมายมาไม่อ่าน ส่งให้คุณมนตรีอ่าน คุณมนตรีก็ไม่อ่านนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเหลี่ยมทันกัน เพราะว่าตัวเองไม่มีความลับอะไร อ่านให้ฟังด้วยนะครับ เจอเหลี่ยมอย่างนี้แหละครับ ใครที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็จะสนุกนะครับ มัจจุราชสีน้ำผึ้ง นี่เป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกเป็นรุ่นคุณสมบัติเมธานีแสดง จริงๆเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้สมัยที่ มิตรชัยบัญชายังอยู่นั้น มีผู้สร้างกำลังจะสร้างเรื่องนี้แหละครับให้มิตรชัยบัญชาแสดงเป็น ตัวเดียวกันกับที่คุณพิสารแสดงนั่นแหละครับแต่ว่ามิตรชัยบัญชานั้น เสียชีวิตไปก่อนนะครับ ก็เลยมาสร้าง ในรุ่นที่ คุณสมบัติเมธานีเป็นพระเอกนะครับแต่ว่าหนังรุ่นสมบัติเมธานีนั้น ไม่มีเหลือแล้วนะครับมัจจุราชสีน้ำผึ้ง เรื่องนี้เหลือนะครับ รุ่นคุณมนฤดีนี่เหลือ แต่ว่าต้องดูตามช่องเคเบิลทีวี นี่ผมก็ดูจากช่องเคเบิลทีวีนะครับเพราะว่า วิดีโอหรือว่าแผ่น VCD DVD ลิขสิทธิ์นั้นไม่มี ต้องอาศัยดูจากช่องเคเบิลทีวีในสมัยนู้นนะครับสมัยที่ ยังมี IBC เคเบิลทีวีนะครับ สมัยนี้ก็มีนะครับแต่ว่าหนังเขาก็ต้องเปลี่ยน การฉายไปเรื่อยๆนะครับฉายแต่หนังใหม่ๆหนังเก่าๆนี่คนไม่เหลียวแล วันนี้นำมัจจุราชสีน้ำผึ้งมาให้ดูเพราะว่าอยากจะให้ดู location ที่ถ่ายทำที่เขื่อนภูมิพล อยู่ที่จังหวัดตากครับ